นี้ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องเผชิญกับวิกฤตไฟฟ้าดับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเรือรบหลวงอ่างทองไปทอดสมอครับแล้วไปถูกสายเคเบิลใต้ทะเลจนเกิดการชำรุดเสียหายไม่สามารถจะส่งกระแสไฟฟ้าจากอำเภอขนอมมาที่เกาะสมุยได้การซ่อมแซมเบื้องต้นผู้เชี่ยวชาญต้องทำการสำรวจความเสียหายคาดว่าใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบนอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดกระแสไฟฟ้าดับในบางพื้นที่นะครับนายจักริดมีเดชผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าได้มีเรือรบหลวงอ่างทองเข้ามาทอดสมอเพื่อทำการจอดเรือห่างจากชายฝั่งไปทางทิศตะวันตกประมาณ2กิโลเมตรจุดนี้เป็นจุดที่มีการวางสายเคเบิลใต้ท้องทะเลครับส่งกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขนอมมายังสถานีไฟฟ้าแห่งที่2ที่ตั้งอยู่ในตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยทำให้สายเคเบิลใต้ทะเล เกิดความเสียหายโรงไฟฟ้าขนอมไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้ามาที่เกาะสมุยได้ สำหรับสถานีไฟฟ้าแห่งที่2บนเกาะสมุยทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับพื้นที่อำเภอเกาะสมุยบางส่วนและในอำเภอเกาะพะงันบางส่วนทำให้ตำบลแม่น้ำบางส่วนเบาะผุดและตำบลมะเร็ดไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เพียงพอทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบสลับกันใช้นะครับ ขณะเดียวกันทางการไฟฟ้าได้ประสานขอรถโมบายปั่นกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่จากพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาที่เกาะสมุยเพื่อระดมกันปั่นกระแสไฟฟ้าเสริมเข้ามาในระบบจ่ายไฟฟ้า ส่วนการซ่อมแซมเคเบิลใต้ทะเลเบื้องต้นผู้เชี่ยวชาญต้องทำการสำรวจความเสียหายและประเมินเวลาในการซ่อมแซมคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย2สัปดาห์ครับ